สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าหนึ่งจะมาชวนทำวาฟเฟิลกรอบๆ จะทำเป็นแผ่นบางกรอบแบบนี้ หรือว่าจะเอาไปทำเป็นแบบใส่พิมพ์แพนเค้กแล้วสอดไส้ก็ยังได้ค่ะ เชื่อไหมว่ากรอบ เชื่อไม่เชื่อ ฟังเสียงกันเลยดีกว่าค่ะ วาฟเฟิลตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าตั้งทิ้งไว้นานแล้วมันหายกรอบ เราสามารถนำเขานะคะ กลับเข้าเครื่องเพื่ออบซ้ำได้ค่ะ เขาก็จะกรอบเหมือนเดิมเลยจ้ายิ่งอบนานก็ยิ่งกรอบนะคะ
ค่ะ
ใครอยากให้แบบว่าข้างนอกกรอบข้างในนุ่มก็ลดเวลาอบลง ไม่ต้องอบให้มันเกรียมเหมือนของป้าจ้า แล้วแต่ชอบปรับได้ตามความพอใจก่อนเริ่มลงมือทำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเครื่องทำวาฟเฟิลหรือไม่มีเครื่องทำแพนเค้ก
เฟิล
ไม่มีเครื่องทำขนมไข่นะคะ อย่าเพิ่งไปซื้อค่ะ เราตักโปะลงบนกระทะเพื่อชิมรสชาติก่อนได้นะคะ จะบีบแบบนี้หรือจะใช้ช้อนตักก็ได้ ถ้าอยากให้มันกรอบนะ ก็ทาให้มันบางกว่าของป้าแค่นั้นเองค่ะ เราทำแล้วลองชิมรสชาติดูก่อนค่ะว่าเราชอบหรือเปล่า ถูกใจหรือเปล่า ถ้าคิดว่ามันดี ถ้าคิดว่ามัน work แล้วค่อยไปถอยเครื่องมานะคะ อย่าเพิ่งรีบลงทุนค่ะช่วงนี้เศรษฐกิจค่อนข้างจะฝืดเคืองนะคะ
ช่
คิดให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนเด้อ ทำบนกระทะนะ ใครอยากจะใส่ไส้ก็ใส่ได้ค่ะ เนี่ยบีบไส้ลงไปเลย แล้วก็บีบแป้งโปะทับข้างบนอีกชั้นค่ะ จากนั้นก็กลับด้านทอดจนกระทั่งสุกเหลืองทั้งสองด้านแค่นี้เองค่ะ นะ ยังไม่ต้องลงทุนนะจ๊ะ ด้วยความปรารถนาดีจากป้าค่ะ ผู้บ้าซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ทุกอย่างในโลกนี้แล้วก็กองอยู่เต็มบ้านไม่ได้ใช้ประโยชน์ มาดูสูตรกันค่ะ กลิ่นวานิลา สองช้อนชา ถ้าไม่มีกลิ่นวานิลาไม่ใช้ได้ไหม ไม่ใช้ก็ได้แต่ว่าเราอาจจะได้กลิ่นยีสต์ค่อนข้างแรงนะคะ ถ้ามีใช้ดีกว่าเนอะ มันหอมละมุนละไมค่ะ ยีสต์ หนึ่งช้อนชา สูตรนี้จำเป็นต้องใช้ยีสต์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มียีสต์ รอสูตรอื่นนะคะ เดี๋ยวป้าขอปรับสูตรก่อน แล้วจะมาแชร์ให้ดูอีกทีนึงค่ะ กลิ่นวานิลายีสต์นี่ห้างทั่วไปมีขายนะคะ สองตัวนี้หรือร้านวัตถุดิบทำขนมมีแน่นอนค่ะ อย่างยีสต์ถ้าเป็นซองเล็กๆแบบที่ป้าใช้ในคลิป ซองหนึ่งราคาปลีกนะคะ ก็สิบกว่าบาทไม่ถึงยี่สิบบาทค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นขวดๆที่โลตัสมีขายนะคะ ขวดหนึ่งประมาณห้าสิบกว่าบาทเองค่ะ ใช้ได้หลายทีเลยนะ ถัดมาค่ะ น้ำอุ่นเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง เอาอุ่นๆแบบว่านิ้วจิ้มได้นะคะ อย่าร้อนมากเดี๋ยวยีสต์ตายค่ะ เนยจืดละลาย หนึ่งร้อยกรัม หรือว่าเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงกับอีกสามช้อนโต๊ะ ถ้าใครไม่มีเนยจืดใช้เนยเค็มได้ไหมได้นะคะ แล้วไปลดในส่วนของเกลือเอา ถ้าไม่มีเนยจริงๆใช้มาการีนได้ค่ะ แต่ก็พิจารณาในเรื่องของผลดีผลเสียต่อสุขภาพเอาเองนะคะ เนยเนี่ยนำมานะคะละลายด้วยไมโครเวฟหรือว่านำขึ้นตั้งบนเตาแก๊สอะไรก็ได้ค่ะให้เขาได้รับความร้อนนะคะใช้เวลาแป๊บเดียวเขาก็ละลายแล้วค่ะก่อนนำมาใช้งานตั้งทิ้งไว้จนกระทั่งเขาเย็นสนิทหรือว่าเขาอุ่นๆก่อนนะคะห้ามเอาเนยแบบร้อนจัดๆมาใช้นะคะเดี๋ยวยีสต์ตายค่ะ ถัดมานมสดรสจืด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะจะใช้เป็นนมขวดเมจิหรือยี่ห้ออื่นๆได้ทั้งนั้นนะคะหรือจะใช้เป็นนมกล่องก็ยังได้จะใช้เป็นนมโรงเรียนก็ได้ค่ะ นมใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะเกลือครึ่งช้อนชาค่ะน้ำตาลทรายแปดสิบกรัมหรือเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงบวกกับอีกสองช้อนโต๊ะชอบหวานมากหวานน้อยปรับลดเพิ่มได้ตามต้องการนะคะแต่ถ้าเกิดว่าลดปริมาณน้ำตาลทรายความกรอบอาจจะลดลงนะเพราะว่าน้ำตาลทรายมีส่วนช่วยในเรื่องของความกรอบของตัวแป้งค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์สองร้อยสี่สิบกรัมหรือหนึ่งถ้วยตวงครึ่งนะคะ วันนี้ป้าใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ตาดาวค่ะแต่ถ้าใครไม่มีจะใช้เป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะอย่างเช่นไอ้เจ้าตาว่าวอย่างเงี้ยก็หาซื้อง่าย ไข่ไก่หนึ่งฟองป้าใช้เบอร์สองค่ะแล้วก็ผงฟูครึ่งช้อนชา มาดูราคาวัตถุดิบแต่ละตัวแบบคร่าวๆนะคะเผื่อว่าใครจะไปลงทุนซื้อดูแล้วไม่แน่ใจว่าต้องเตรียมเงินเท่าไหร่บวกเอาเองนะคะอันนี้ราคาคร่าวๆนะย้ำอีกทีนึงแต่ละสถานที่ราคาไม่เท่ากันหรอกค่ะ กลิ่นวานิลาถ้าเกิดว่าเป็นขวดเล็กๆนะตามห้างเนี่ยก็จะยี่สิบนิดๆแต่ถ้าตามร้านวัตถุดิบทำขนมก็สิบกว่าบาทค่ะ อันนี้พูดถึงเกรดแบบปกติธรรมดาอย่างเช่นวินเนอร์นะคะไม่ได้พูดถึงยี่ห้อแบบว่าไฮโซนะอันนั้นหลักร้อยนะคะ ยีสต์ถ้าเกิดว่าเป็นซองเล็กอย่างที่ยกตัวอย่างให้ดูแล้วเนี่ยซองเล็กๆร้านวัตถุดิบทำขนมเขาก็ซองละสิบห้าบาทแต่นั่นแหละค่ะถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกก็ไปที่ห้างกระปุกหนึ่งของโลตัสอย่างที่บอกไปแล้วนะห้าสิบห้าบาท เนยถ้าเกิดว่าเป็นเนยแท้ก้อนๆที่ขายตามห้างอะค่ะที่อยู่ตรงตู้เย็นอะนะคะก้อนหนึ่งสองร้อยยี่สิบเจ็ดกรัมก็ร้อยกว่าบาทค่ะแล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นตีซะหนึ่งร้อยสิบห้าบาทแต่ถ้าเกิดว่าใครทำขายเนี่ยอาจจะซื้อเป็นเนยยกกิโลค่ะที่ร้านวัตถุดิบทำขนม ราคาตรงนั้นเนี่ยก็กิโลนึงก็อาจจะร้อยกว่าบาทสองร้อยไปจนถึงหลักพันมันแล้วแต่เกรดนะคะแต่อันนี้พูดถึงซื้อนิดเดียวก่อนเนาะก้อนเล็กๆก็พอ นมสดแบบกล่องหรือแบบขวดก็ตีซะ สิบห้าถึงยี่สิบห้า บาทแล้วกันค่ะขึ้นกับไซส์ที่ซื้อ เกลือสิบบาทจริงๆหกบาทก็ซื้อได้แล้วแหละใช้ได้ยันลูกบวชนั่นแหละ น้ำตาลทรายกิโลนึงก็ ยี่สิบสองถึงสามสิบหก บาท สามสิบหก บาทเนี่ยจะเป็นน้ำตาลทรายละเอียดละเอียดที่เขาเอาไว้ทำขนมโดยเฉพาะอะค่ะแต่ถ้ายี่สิบกว่าบาทเนี่ยก็เป็นน้ำตาลทรายธรรมดาที่เขาเอามาใช้ทำอาหารคลิปนี้เนี่ยป้าใช้น้ำตาลทรายแบบธรรมดาที่ใช้ทำอาหารเลยค่ะไม่ได้ใช้แบบละเอียดนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์อย่างแป้งสาลีอเนกประสงค์ตาดาวที่ป้าใช้เนี่ยซื้อแมคโครโลหนึ่งมันก็จะตกอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดบาทนะคะไข่ไก่ซื้อปลีกก็น่าจะฟองละห้าบาทมั้งไม่แน่ใจเพราะปกติซื้อยกแผง ผงฟูถ้าเกิดว่าซื้อกระปุกเล็กๆห้างทั่วไปมีขายนะคะ ร้านวัตถุดิบทำขนมมีขายตีซะสามสิบบาทแล้วกัน ขั้นตอนการทำนะคะ นำยีสต์ น้ำอุ่น นมอุ่น แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ เทผสมคนให้เข้ากันเล็กน้อย เติมเนยละลาย กลิ่นวานิลาค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกนิดหน่อย เติมแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป อันนี้แป้งป้าไม่ได้ร่อนก่อนใช้งานนะคะ คนให้เข้ากัน พอคนผสมเข้ากันแล้วนะคะ ส่วนผสมเขาจะเหนียวเหนียวหนืดหนืดนะคะ นำคลุมด้วยแรปพลาสติกหรือถุงพลาสติกค่ะ ตั้งทิ้งไว้ข้ามคืนที่อุณหภูมิห้อง หรือถ้าไม่มีเวลารอข้ามคืนนะคะ ก็ตั้งทิ้งไว้อย่างน้อย สี่ ชั่วโมงค่ะ สมมุตินะ เราทำคืนนี้เตรียมไว้ใช่ไหมคะ แล้วเราจะใช้งานพรุ่งนี้บ่าย อันนี้สมมุตินะคะ เราทำเตรียมไว้คืนนี้ค่ะ พอพรุ่งนี้ตอนเช้าอ่ะ นำแป้งที่ได้เนี่ย เก็บใส่ตู้เย็น พอถึงเวลาใกล้จะใช้งานก็นำเขาออกมาจากตู้เย็นค่ะ ตั้งทิ้งไว้จนกระทั่งหายเย็นแล้วเอาไปใช้ในขั้นตอนถัดไปได้นะคะ อันนี้ป้าใช้เวลาตั้งทิ้งไว้ สี่ ชั่วโมงนะคะ เราจะเห็นว่าเขาจะเป็นฟูๆขึ้นมานะ แล้วก็ดูข้นๆขึ้นค่ะ เติมผงฟูแล้วก็ไข่ไก่ลงไป คนผสมให้เข้ากันค่ะ แป้งของเราพร้อมใช้งานแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้จะทำในพิมพ์สองแบบนะคะ ถ้าใครสนใจป้าทิ้งลิงก์ไว้ให้ในช่องคอมเมนต์แล้วนะคะ เครื่องนึงเนี่ยตกประมาณ สามร้อย กว่าบาท แต่มันมีหลายเกรดหลายยี่ห้อนะคะ ไปเลือกดูค่ะ ราคาแบบเกือบเกือบพันก็มี นี่ไม่ได้ค่าจ้างโฆษณา ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรใดๆนะคะ มาแนะนำเฉยๆ เพราะมั่นใจว่าจะต้องมีคนสงสัย ย้ำอีกทีนะ บอกไปแล้วตอนต้นคลิป ถ้าใครไม่มีเครื่อง อย่าไปลงทุนซื้อ ลองทำบนกระทะดูก่อน ถ้ารสชาติมันโอเค คิดว่าไปไหว แล้วค่อยลงทุนนะจ๊ะ นำเนยค่ะ มาทา เนยป้าใช้เนยจืดนะคะ อันนี้ที่ทาเนี่ยไม่ได้กลัวเขาติดเครื่องนะคะ แต่ว่าทาเพราะว่าต้องการเพิ่มความหอม เคยลองไม่ทาเนยนะ มันก็ไม่ติดเครื่องนะคะ แต่ถ้าใครกลัวติดไม่มีเนยใช้เป็นน้ำมันพืชทาก็ได้นะบางๆ เดี๋ยวรอเครื่องร้อนนะคะ ก็ตักแป้งใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าตักแป้งประมาณเนี้ย แป้งที่ทำนะคะ หนึ่งสูตรจะทำไอ้เจ้าสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยได้ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า ชิ้นค่ะ ปิดฝานะคะ อบจนกระทั่งเหลืองกรอบตามต้องการค่ะ ไอ้เจ้าเครื่องทำวาฟเฟิลตัวนี้ค่ะ ราคาถูกนะคะ แต่ว่าปัญหาก็คือไฟเขาอะค่ะ ไม่สม่ำเสมอ เดี๋ยวจะคอยกลับด้านพลิกไปพลิกมานะคะ ให้สีเขาสม่ำเสมอเท่ากันทั้งชิ้นนะคะ บางคนอาจจะใช้เทคนิคคว่ำเครื่องนะคะ แต่ป้าเอาเป็นหนีบแล้วพลิกไปพลิกมาดีกว่าเนาะ แล้วก็ไอ้ตัวหนีบเนี่ยค่ะ อาจจะใช้เป็นไม้แหลมก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดค่ะ อบไปเรื่อยๆจนกระทั่งพอใจนะคะ ใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรเลยค่ะ พออบจนสาแก่ใจนะคะ นี่คือสภาพป้าอบนานนะคะ คือเครื่องอ่ะถ้าเกิดว่าแพงกว่านี้คุณภาพดีกว่านี้ก็อาจจะใช้เวลาน้อยกว่านี้นะจ๊ะ หลังจากเอาออกจากเครื่องแล้วเนี่ยก็ผึ่งบนตะแกรง ให้เขาพอคลายร้อนนะคะ จากนั้นก็นำมาหั่นแล้วเสิร์ฟได้เลยจ้า ในการเสิร์ฟนะคะ เราจะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำเชื่อมเมเปิล น้ำเชื่อมรสต่างๆ หรือว่าอันนี้ป้าใช้เป็นน้ำผึ้งค่ะ หรือใครจะใช้เป็นบรรดานมข้นหวานต่างๆก็ได้นะคะ หรือไม่ชอบกินเปล่าๆก็ยังได้จ้า ถ้าเกิดว่าใครจะใช้ไอ้เจ้าเครื่องแพนเค้กอันนี้นะคะ ใส่ถุงบีบค่ะ จริงๆไม่อยากแนะนำถุงบีบหรอกมันเป็นพลาสติก ใช้เป็นขวดซอสก็ได้ค่ะ แต่พอดีป้าไม่มีนะ ขออนุญาตใช้ถุงบีบไปก่อนแล้วกันแก้ขัดบีบลงไปค่ะ แต่ยังไม่ต้องบีบให้เต็มนะ เหลือพื้นที่ไว้นิดหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวคราวนี้เราจะใส่ไส้ด้วยค่ะ ถ้าใช้ไอ้เครื่องแพนเค้กตัวนี้นะคะ หนึ่งสูตรเนี่ยมันจะทำได้ประมาณ เก้าถึงสิบ วงโดยประมาณนะคะ วงหนึ่งก็คือเนี่ยไอ้รอบๆเนี้ยคือ เจ็ด ชิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เท่ากับ ประมาณนะ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ชิ้น ใช่ไหม ใช่สิ พอบีบแป้งชั้นแรกเสร็จนะคะป้าก็จะบีบไส้ใส่ลงไปค่ะ วันนี้ป้าใช้ filling นะคะ เพื่อความประหยัดแล้วก็สะดวกรวดเร็วค่ะ ถ้าใครไม่ชอบ filling นะคะ สามารถกวนไส้เองได้เลยนะคะ หรือจะใช้เป็นแยมรสต่างๆก็ได้นะคะ ไส้เนี่ยปรับเปลี่ยนได้ตามชอบเลยค่ะ อันนี้เป็น filling รสใบเตยนะคะ filling ถุงหนึ่งเก้าร้อยกรัมก็ประมาณ สามสิบ กว่าบาทถึง สี่สิบ กว่าบาทแล้วแต่รสแล้วแต่แหล่งวัตถุดิบค่ะ ถ้าใครไม่ชอบจะไม่ใส่ไส้ก็ได้นะคะ แล้วแต่หลังจากบีบไส้เสร็จค่ะ ก็บีบแป้งทับลงไปบนไส้ค่ะ ปิดฝาเครื่องอบตามต้องการเลย อยากจะกรอบมากกรอบน้อยนะคะ แต่อันเนี้ยยังไงก็ตามแต่ตรงกลางเขาอะค่ะ จะมีความนุ่มอยู่นะคะ ผิวด้านนอกเนี่ยจะกรอบๆแล้วด้านในเขาจะนุ่มๆค่ะ ไอ้เจ้าขนมอันเนี้ยมันจะหน้าเนียนสวยแค่ด้านเดียวค่ะ ไม่ต้องตกใจเป็นเรื่องปกตินะคะ พลิกกลับด้านเพื่อให้มันเหลืองเท่ากันทั้งสองด้าน หรือว่าจะใช้เทคนิคการคว่ำเครื่องก็ได้ทำแบบไหนก็ได้นะจ๊ะ อบต่อตามชอบค่ะ พอเสร็จแล้วก็จัดการจับผึ่งบนตะแกรงเหมือนเดิมค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว ถ้าใครเป็นสายตะมุตะมินะคะ ก็สามารถนำ filling รสต่างๆค่ะ มาบีบตกแต่งบนเจ้าตัวแพนเค้ก บนเจ้าตัววาฟเฟิลของเราได้ตามชอบเลยนะคะ อันนี้ทำกินเองไม่ได้ทำขายใครไม่ได้ทำแจกใครนะคะ ขออนุญาตใช้มือเปล่าเด้อ ต้นทุนต่อแป้งหนึ่งสูตรนะคะ กลิ่นวานิลาตีซะสองบาท ยีสต์ตีซะห้าบาท น้ำอุ่นบาทหนึ่งแล้วกันนะ เนยจืดละลายเนี่ยห้าสิบบาท อันนี้เนื่องจากว่าคิดจากเนยแบบแท่งๆที่ซื้อจากห้างอะนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ ถ้าใครทำขายลองลดเกรดเนยลงมาก็ได้ค่ะ ใช้เป็นเนยโฮมเฟรชหรือว่าเนยตัดแบ่งกิโล คุณภาพเขาอาจจะไม่เท่านะคะ แต่ว่าบางทีเราจำเป็นต้องลดต้นทุนอะนะ อันนี้เลือกเอาเองนะคะ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องต้นทุนจัดเต็มไปได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครอยากลดต้นทุนลองใช้เนยที่ถูกลงมานะคะ เช่นเนยของ Home Fresh ก็ได้ค่ะ อาจจะไม่ได้คุณภาพแบบดีเทียบเท่า แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะคะ สมมุติถ้าใช้เนย Home Fresh เนี่ย เขาจะกิโลนึงตกประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทอะค่ะ ต้นทุนค่าเนยมันก็จะเหลือแค่สิบเจ็ดบาทเองนะ จากห้าสิบบาท นมจืดตีซะยี่สิบบาทแล้วกัน อันนี้ตีเกินนะคะ เกลือห้าสิบสตางค์ อันนี้ก็ตีเวอร์อีกนั่นแหละ น้ำตาลทรายตีซะสองบาทค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์หกบาทห้าสิบสตางค์ อันนี้ปัดเศษขึ้นนิดหน่อย คิดจากแป้งกิโลละยี่สิบเจ็ดบาทนะคะ ไข่ไก่ตีซะฟองละห้าบาท ผงฟูซะบาทหนึ่งแล้วกันค่ะ รวมต้นทุนในกรณีที่ใช้เนยแท่งนะคะ ก็จะอยู่ที่เก้าสิบสามบาทต่อหนึ่งสูตร แต่ถ้าใช้เนยโฮมเฟรชต้นทุนมันจะตกลงมาเหลือแค่หกสิบบาทต่อสูตรค่ะ จะเลือกใช้วัตถุดิบตัวไหนยังไงก็เลือกเอาให้เหมาะกับ เอ่อ ราคาที่เราต้องการจะขายแล้วกันนะคะ มาดูต้นทุนต่อชิ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้เนยแท่งทำวาฟเฟิลแผ่นสี่เหลี่ยมนะ สมมุติว่าทำได้สิบแปดชิ้น ต้นทุนก็จะตกชิ้นละห้าบาทยี่สิบสตางค์ แต่ถ้าเกิดว่าใช้เป็นเนยโฮมเฟรชแทนน่ะนะคะ มาทำเป็นวาฟเฟิลชิ้นสี่เหลี่ยมสิบแปดชิ้น ต้นทุนมันจะตกลงมาเหลือชิ้นละสามบาทสี่สิบสตางค์ ถ้าเกิดว่าใช้เนยแท่งค่ะ มาทำตัวการ์ตูนนะคะ สมมุติว่าทำได้หกสิบชิ้นนะ ต้นทุนจะตกอยู่ที่ชิ้นละหนึ่งบาทหกสิบสตางค์ค่ะ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นเนยโฮมเฟรชมาทำเป็นตัวการ์ตูนแบบนี้นะคะ สมมุติทำได้หกสิบชิ้น ต้นทุนก็จะตกอยู่ที่ชิ้นละหนึ่งบาท ยังไม่รวมไส้นะคะ ถ้ารวมไส้ด้วยก็บวกไปอีกสัก สามสิบ สตางค์ก็ได้นะ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้ใส่ไส้เยอะค่ะ ห้าสิบ สตางค์ก็ได้อาตีเวอร์ๆไปเลย แป้งที่ผสมเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ อยากแนะนำให้มันใช้ให้มันหมดทีเดียวไปเลยอะค่ะ แต่ว่าถ้าไม่หมดจริงๆยังไงแช่ตู้เย็นใส่กล่องปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ ไม่อยากให้เก็บเกินหนึ่งวันนะคะ เพราะว่ากลัวเรื่องของยีสต์กับผงฟูจะทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ ถ้าทำแล้วเก็บได้นานไหมกรอบได้นานไหมตอบเลยว่าไม่ได้นานเท่าไหร่นะคะ ควรจะทำแล้วกินตอนที่เขายังแบบว่าอุ่นๆร้อนๆอยู่เราจะได้ความกรุบกรอบจากผิวด้านนอก แล้วก็ความนุ่มนิ่มจากผิวด้านในค่ะ ชิ้นนี้ป้าทิ้งไว้นานแล้วนะคะ เขาก็จะมีความแข็งเฉพาะผิวด้านที่กรอบเหลืออยู่นิดหน่อยอะค่ะ ส่วนด้านในเนี่ยนุ่มนิ่มมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะคะ ก็อร่อยดีค่ะ กินเพลินๆ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ามันหายกรอบอยากจะให้กลับมากรอบเหมือนเดิมก็จับใส่เครื่องเดิมเขาเลยค่ะ แล้วก็อุ่นเขานะคะ เดี๋ยวเขาก็จะกลับมากรอบเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าแต่งหน้าแบบนี้แล้วเราก็อย่าเอาไปใส่นะ เดี๋ยวมันจะเละ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ ยังไงช่วยป้ากดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ